สวัสดีครับพี่น้องชาว creator และชุมชนชาว YouTube นะครับท่านที่นิยมชมชอบงานปลูกต้นไม้งานบอนไซ นะต่อแต่นี้นะครับผมก็จะพยายามที่จะนำไม้เล็กๆมาทำบอนไซเนื่องจากว่า ไม้ใหญ่นั้นนะ เวลาเรา สร้างเสร็จแล้วนะฮะถ้าท่านใดที่ไม่มีบริเวณไม่มีพื้นที่ก็เก็บรักษาเลี้ยงยากนะครับ ผมก็เลยเน้นมายังไม้กลุ่มเล็กๆก็แล้วกันนะฮะเวลาท่านอยู่คอนโดท่านที่มีบ้านนะฮะก็สามารถที่จะเลี้ยงงานบอนไซในกลุ่มนี้ได้นะครับ นะวันนี้นะฮะจะให้บังลูนนะครับมาพบบังลูนเลยนะครับ
สวัสดีครับ
บังลูนจะมา สาธิตการเข้าลวดสนเลื้อยหรือสนจูนิเปอร์ขนาดเล็กๆนะครับนะขนาดนี้นะบังลูนนะ
ครับ
กิ่งมันมายังไงก็เอาอย่างนั้นนะฮะไม่ต้องไป นั่นมากมายนะครับเข้ากิ่งเสร็จแล้วก็แยกกิ่งซ้ายขวาหน้าหลังเท่าที่มีแล้วลงกระถางก็จะสวยนะฮะเนี่ยดูขนาดนี้นะครับ เอามาดูกันนะครับ นะอันดับแรกก็จะเป็นการ คัดกิ่งก่อนครับกิ่งถึงจะมีน้อยแค่ไหนก็ต้องดู น่าจะเป็น
แต่ล่างจะเอาหมดกิ่งล่างนะ
นะกิ่งล่างออกหมดเลยเนาะ
ใช่ครับ
นะตัดแต่งกิ่งออกก่อนนะครับกิ่งล่างเราไม่เอา ให้ดูก่อนนะครับในรายละเอียด ส่วนใหญ่นะครับแฟนคลับบอกว่าพยายามที่จะดูแล้วแต่ยังไม่เข้าใจนะครับ ดูยังไงก็ไม่เข้าใจนะแฟนคลับก็พูดอย่างนั้นนะฮะ ผมก็แนะนำอย่างนี้ก็แล้วกันถ้าท่านอยากเข้าใจจริงๆแล้วท่านต้องมา ที่ตลาดต้นไม้เจ้าจอมร่มเกล้านะครับ มาลองฝึกหัดคัดกิ่งกันเลยนะฮะตัวต่อตัวเลย จะเป็นง่ายครับ นะครับจะเป็นเร็ว นะถ้าท่านดูคลิปแล้วเนี่ยเป็นแรงบันดาลใจเท่านั้นนะครับ นะจะทำเป็นทรงตกกระถางนะฮะทรงตกกระถาง นะครับ ก็เดี๋ยวตกเล็กๆนะฮะเดี๋ยวเราใส่กระถางเล็กนะครับ สนนะฮะเนื่องจาก กิ่งเขาจะเยอะนะฮะต้องระวังไม่ให้ลวดทับกิ่ง ลวดก็ใช้ประมาณเบอร์2นะครับ เพราะว่าฟอร์มของ สนต้นนี้เล็กนิดเดียวครับ นะครับเล็กมากเลย ประมาณ 3-4 นิ้วเอง นะครับก็เข้าลวดก่อนนะฮะจับลวดคู่เลย
ก็ระหว่างกิ่ง
เข้าระหว่างกิ่ง นะเวลาเข้าลวดเราให้ลวดเดิน ระหว่างกิ่ง นะครับเป็นการเข้าลวดประคองใช้ลวด กิ่งขนาดนี้ก็ใช้เบอร์2ก็พอ นะครับถ้าใช้เบอร์ใหญ่กว่านี้ก็ จะลำบากในการที่บิดดัดโค้งงอ นะครับก็เลยจะต้องใช้ค่อยๆใช้เบอร์เล็กนะครับ นะหลังจากนั้นเราค่อยว่ากันอีกครั้งหนึ่งนะครับ เมื่อเขาโตขึ้นหรือจะเปลี่ยนลวดค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง นะฮะก็ทำเป็นทรงเล็กๆนะครับจิ๋วๆเล็กๆนะครับ โอเคต้องเปลี่ยนองศานะฮะเดี๋ยวดัดก่อนนะครับ จะเป็นในลักษณะนี้นะ เดี๋ยวจะให้ดูนะฮะการเดินของเส้น นะจะเอี้ยวซ้ายขวานะครับจะเป็นรูปตัวเอสนะครับ เราก็ดูกิ่งซ้ายขวาเรามาจัดอีกทีหนึ่ง
เข้าตรงไม่ตื้อยังไม่สวยใช่
นะครับตรงโคนมันนี่ค่อยๆตัดออกนะ ตัวนี้จะเป็นยอดเนาะ
ยอด
เดี๋ยวเราต้องลงกระถางเลยมั้ง นะครับสวยแล้วครับเนี่ยฮะจะเป็นลงตกแต่ว่าต้องเข้าลวดแยกกิ่งนี่ฮะ นะครับ อันนี้ต้องเอาไว้ด้วยไหม นะครับ
ติดกันต้องทิ้งกิ่งหนึ่งฮะ มันต้องเอาออกหนึ่งต้องสลับกันยัน
สลับอันนี้ออกไม่ตรงกันใช่ไหม
ตรงกันใช่ครับต้องออก
ต้องออกใช่ไหมเนี่ย
ใช่ครับ
เอานี้นะฮะ
อันนี้อันนี้ มันติดอีกจาน นี่ไว้จาน
ซ้ายขวาอันนี้ออกนะครับมันตรงกันอีก
ครับนี่ออก
อันนี้ออกนะ ห่างไปเนาะ
นั่งไปครับ
ทีนี้อันนี้ก็ชิดไป เอากิ่งนี้ไว้
มันต้องออกจาน
ซ้ายขวาซ้ายนะครับ
ฝั่งนี้ อาจารย์เนี่ยตัวเนี้ย
ข้างไหนออก
นั่นแหละ
เราจะให้มีช่องว่างนะครับ ซ้ายขวา มีไหมตัวรองรับดูดิ
เป็นนี้ออกเลย ตัวล่างนะรอง
ตัวนี้ออก
นี่ออกใช่ครับ เติมยอดไปก่อน
โอเคยอดอย่างนี้ให้มีฟูก่อนเราก็ยังไม่เก็บนะฮะ พวกนี้ก็จะเข้าลวดอีกใช่ไหมเนี่ย
ใช่ครับรุ่นเล็ก
โอเคทีนี้ว่าเราก็จะมาเข้าลวดนะฮะเล็กๆลองดู
ตั้งลำอาจารย์เริ่ม
มาดูตรงยอดนะฮะตรงนี้ตายใช่ไหม
ฝั่งนี้ออก
อันนี้ออกไหม เอาตั้งนี่หนึ่งใช่ไหมล่ะ
ชิดไปไหมอาจารย์ ถ้าชิดไปนี้ได้นี่ก็ดึงไปนี้ได้ ฝั่งนี้อันนี้มันต่ำไปยันได้ออกได้อยู่
ตัวนี้นะ
ครับ
ต่ำไปเดี๋ยวจะให้สูงหน่อยให้มีช่องว่างนะเผื่อเขาโต นะครับตรงนี้ซ้ายขวา
นี่ออก
นี้ออกนะฮะ ตัวนั้นค่อยว่าอีกทีหนึ่ง ยังรายละเอียดอยู่นะครับ
ยอดปล่อยก่อน
โอเค กิ่งนี้ก็ดึงมาหลังนี้นะ
ครับนี่ก็ดึงมา
เพราะว่าเดี๋ยวก็จะโล่งไป อ่ะลองดูครับ
หน้าอาจารย์ได้
ไหน
บ่านี้ดึงมาหน้าได้บางนี้
ได้ ตัวนี้นะ ต้องเข้าลวดตัวนี้สิตัวนี้ก็ต้องออกสิเก็บคนๆอ่ะ ก็เข้าลวดนะครับในกล่องกิ่ง หลักออกจากกิ่งแขนงนะครับ นะกิ่งย่อยยังไม่ต้องพูดถึงนะฮะเพราะว่าเป็นเล็กก็จะเข้าลวดยากสักนิดหนึ่งนะฮะแต่ว่าเราก็คงไม่ต้องนับกิ่งอย่างละเอียดละออนะฮะเพราะว่าเราต้องการสร้างไม้เล็กๆนะฮะกระจุ๋มกระจิ๋มเล็กๆนะครับ ไม่ต้องละเอียดมากนะครับ เปลี่ยนกระถางนะครับทีนี้ว่าดินถ้าเปลี่ยนกระถางเราต้อง
จะดูราก
เอาดินออกก่อนนะครับเอาดินออกแล้วหลังจากนั้นนะครับเขี่ยดินออกลองยกขึ้นหมดสิบางดุล เอาข้างล่างเลยผมว่า เขี่ยนั่นแหละถูกต้องเลยเขี่ยข้างล่างออกให้หมดนะครับมันเหลือเท่าไหร่เท่านั้น นะเดี๋ยวนะท่านดูนะครับ ถ้าบางดุลออกเลยจับข้างบนเขี่ยข้างล่าง นะบางครั้งเราต้องการบีบกระถางนะครับ ให้จิ๋วๆแล้วก็รากเขาสมบูรณ์ดีอยู่ นะครับเราต้องเขี่ยรากนะฮะ เอาให้เหลือน้อยที่สุด
ห้ามล้างรากนะ <laughs> สน
แต่ไม่ต้องล้างนะฮะ เขี่ยออกเพื่อที่จะลงในกระถางได้นะครับ รอบแรกรอบต่อไปค่อยตัดแต่งนะครับ นะรอบต่อไปค่อย เอาดินออกได้อีกนะครับบางดุล โอเครากเราจะไม่ตัดเลยรอบแรกนะครับ รอบต่อไปตอนนี้จะเอารากยัดรากเลย โอเคสวยนะครับ โอ้โห เอาดิน นะ เอาดินใส่อีกไหม เอาดินใหม่ก็ได้ครับ
ใส่เลย
อันนี้ก็เป็นดินใบกำปูดินไอ้นั่นฮะดิน
เป็นร่วนกว่า
อันนี้ร่วนกว่าเอาลองใส่ดู เน้นระบายน้ำ เดี๋ยวตั้งมุมให้ดีก่อนนะครับ ตั้งองศาไม้ ก็ใส่กระถางแบบนี้นะฮะก็รอฟูรอเต็ม นะครับตรงเดี๋ยวค่อยตัดแต่งนิดนึงนะครับ สวยแล้วครับเท่านี้เองนะฮะใส่แบใส่มือเลยนะฮะโอ้โห สวยครับสวยสวยสุดยอดขอบคุณครับบังนูนครับเรียบร้อย นะฮะสนจูนิเปอร์หรือสนเลื้อยจิ๋วครับ นะครับสำหรับคลิปนี้นะผมก็ทำไม้เล็กๆให้ได้ชมนะครับเป็นการสร้างแรง เป็นการสร้างแรงบันดาลใจให้นะครับสำหรับเยาวชนคนรุ่นใหม่คนรุ่นเก่าก็ตามนะครับทำไม้บอนไซจิ๋วๆ ไม่เปลืองพื้นที่ในการจัดเลี้ยงด้วยนะครับ ก็สวยงามครับออกมาเป็นสนจูนิเปอร์หรือสนเลื้อยนั่นเองนะครับเราจะมาทำได้หลายทรงนะฮะทรงตกกระถางทรง ต้นก็น่าจะได้อยู่นะครับก็ลองดูนะครับแต่โดยธรรมชาติเขาสนพวกนี้คือสนเลื้อยเขาก็จะเลื้อยไปนะฮะ เราก็เหมาะในการที่สร้างตกกระถางได้นะครับ เรียบร้อยครับขอบคุณทุกท่านที่ตามรับชมครับสวัสดีครับทุกท่านครับ